วันนี้มาเรียนรู้วิธีการทำแกงขี้เหล็กนะคะ ขั้นตอนแรกนำใบย่านางมาโขลกกับข้าวเบือให้แหลกนะคะ จากนั้นเติมน้ำเพื่อกรองเอาน้ำนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ ระหว่างพัก น้ำย่านางนะคะ ให้เตรียมเครื่องแกงมาคั่วนะคะ ดูมีส่วนผสมนะคะ ส่วนประกอบก็คือพริกลูกโดด กระชายหั่นทุบนะคะ พอแหลกข่าอ่อน สิ่งที่ชอบที่สุดคือข่าอ่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆคั่ว พอหลังจากที่เริ่มมีกลิ่นหอมก็เทน้ำกะทิแล้วคั่วไปจนเดือดนะคะ พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วก็ค่อยใส่น้ำย่านางลงไป รอจนน้ำเดือดอีกรอบนะคะ จากนั้นใส่ใบขี้เหล็กต้มน้ำสามเดือด ปรุงรสตามชอบนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ เตรียมใบชะอมนะคะ ตัวชูโรงของความอร่อยของเรานะคะ เพิ่มความหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น